นี่อันนี้สวนไผ่นะครับ ได้บ่อใหม่อีกหนึ่งลูก นี่ สวยแล้วได้บ่อเพิ่มอีกใบหนึ่ง นี่ มาดูปลายคลองนะครับ นี่มีของเล่นใหม่ด้วย เป็นของเล่นใหม่ นี่ มีคลองนะครับ นี่ยาวเลย มีรั้วกันตกด้วย เอาไว้นั่งเล่นตอนเย็นๆ ริมคลองนะครับ นี่ ครับริมคลองมีต้นตาลนะครับ นี่ให้ดูไกลๆนะครับ นี่คลอง นี่คลองแล้วก็รั้วกันตก แนวนี้นะครับริมคลองนี่ นี่บรรยากาศปลายไร่ มีกอไผ่ด้วย นี่เป็นชั้นลงไปนะครับ ลงไปข้างคลอง นี่สวยครับ